สีฮ้อนสีหนาวก็ขายคือเก่า
ใส่
อิหยังเนี่ยพูดเราขาย
มันล่มมันบ่
หัวสิงไข่ตะไคร่ บักทั่ว ปลูกแล้วก็มันออกแล้วก็เดี๋ยวเอามาขาย
ก็ขายถุงละ10
อิหยังเนี่ยบัวทางนี่
อันนี้น้ำพริก ปลาย่างแล้วก็แคบงัวค่ะ
ฮะ
แคบงัว
แคบงัว
เออชิมเบิ่ง
เคยได้ยินแต่แคบหมู
ชิม
ซิมก่อนนะเราให้ซิม
ชิมหลายๆเนี่ย
แซ่บเด้อล่ะ
แซ่บตัวละแม่
มัน
พอแล้วมันสิแค้น แคบงัวครับ เคยได้ยินแต่แคบหมู
ให้ถือแล้ว
แม่เราเห็ดแคบงัวมาขายถุงเท่าไหร่ล่ะท่านแม่
20 บาท
20 บาท
จ้ะ
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บจะสิมาเบิ่งน้ำเด้อ ผมรอก่อน บรรยากาศยังมื้อเช้าครับเช้านี้ผมอยู่ตลาดเช้าบ้านหัวนาครับบ้านหัวนา ตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐอุบลราชธานี บ้านเฮาอากาศหนาวๆพูดนะมีแต่พูดสั่นๆวันนี้แม่แล้วก็สั่นนะ
สั่นตัวลูกมันเย็น
สั่นสู่เด้อนี่ โอ้ยปวดโพ เดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งบรรยากาศ แนวค้าแนวขายบ้านเฮายามมื้อเช้า บรรยากาศยามมื้อเช้าอากาศหนาวๆตลาดเช้าบ้านหัวนาอำเภอเขมราฐอุบลราชธานี บ้านเฮา แล้วสิหาหยังเมื่อปลูกโอ้ยว่าแม่นสิหาแนวเมื่อปลูกว่าแม่นแต่นี่ <laughs> แล้วมาซื้อขนาด เอ้ยคือสิดูสิมันแท้สะดอกหาเนี่ยเมื่อปลูก อย่าปลูกถอให้อย่าเปิดปลูกเข้ามาซื้อเอา
ต้องเก้าอันบ่นี่ต้องเก้าอันบ่
โอ้ยสังเกตแม่ค้าคุ้มหน้าคุ้มตาเสือขยาว3 สั้น 4 สั้น
แม่น
<laughs> บ่ว่าไผ มันหนาวมันหนาว18 องศา17 องศา ปาดเอื้อยข่อยได้เปรียบเด้เจ้า เจ้าได้เปรียบหมู่ได้นี่ พุ่นแล้ว อันย่ำฮ้อนแล้วเราบ่ปานใดครับแต่ย่ำหนาวเราอยู่ใกล้เตาเด้
สามบ่
เจ้าเขี้ยวซะบ่พ่อ เขี้ยวคือขี้ซื้อให้ยาย ซื้อมาให้ยายเราได้นี่ แล้วบ่เขี้ยว
เอาสมพักกับต้นกล้า สมพักข่อยเลย10 บาท
แซ่บบ่
แซ่บ
จังสิมาเบิ่งน้ำเด้อ ให้เราะกันเด้อ คันเมื่อวานนี่เป็นล่ะ
บ่เป็นดอกแต่ว่าก็พอดีกินกับคน
บ่ ว่าอยู่ว่า
สมผักกาดเอา10 บาท
บ่ทันได้เป็นเอาแม่เลือกเบิ่งครับสมผักนี่สมผักแซ่บแล้ววะ
สมพักแซ่บแล้วว่ะ
เออ
สมผักแซ่บ จักบาท
50 บาทเอาไป
เอาไว้เอาไว้ จองไว้ก่อนเด้อจังสิลบมา
แต่ว่าของเป็นมาหันเบิด
อีหยังก่อ อีหยังของเปลี่ยน
นกเป็ดเวนมา
บาทผู้ใดมาสร้างคุบสร้าง หามาได้เนาะนี่เนาะ ส่งทั้งนี้ก็มีแต่มันนี่แหละหลายแห่ง จักมันจักกระปู
ข้าวได้มื้อนี้ข้าวไปหาหยังเด้อ
ข้าวไปใส่มันหนาวปานนี้ โอ้กล้วยเราคือเบียใหญ่แท้ <laughs> แม่ค้าทางนี้แม่ค้าโซน อาหารพื้นบ้านอาหารธรรมชาติ ของปลูกของบ้านของทงของทา ของหิมไฮ่หิมนาอยู่นี่เบิด อีหยังบนนั้นบักสมหม้อ ผักติ๋วพุ่นนะโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ลืมพริกไปตากแน่พี่น้องนั่นถุงละ50 บาทน่ะ เนี่ยบ่มันแก่แล้วบ่
มันฝ่าวมันเผาแล้ววะ ผักเสียนใช่บ่อีแม่ ผักเสียน
20 บาทเอาไหม
20 บาท ซื้อมาขันศพ
ผักติ๋วผักติ๋วเอาไปสูบด้วยพี่น้อง
เอามาสูบบ่ครับ
เอามาสูบค่ะ
เอามาสูบ สูบดอกผักติ้ว
อันนี้กุ้ง
มีกุ้งมีหอยมีปู
นี่อะไรจ้ะ นี่ตัวนี้ใสนะ
กุ้งน้ำเขื่อนครับ บักม่วงหรือบักสมมอ
ใช่ ม่วงสี่
ม่วงซี่
ซี่นี่
ปาดข่อยแล้วว่าบักสมมอ
บ่ม่วง
ม่วงซี่ว่าโอ้ออกก็ได้ครับของป่าแท้ๆเลย
เอาไปเฮ็ดเจ้าปลาแดก
มุดแดงหยันแล้วว่าสั่นก็แล้วสิได้มา เขียดน้อยเขียดน้อยให้เขียดอีหยัง เขียดจะนา เขียดจะนามีละเด้อครับเขียดจะนาเขียดน้อย พูน เต็มกระตาเต็มไม้เต็มมือมาทั้งพี่ พายเซ่พายเซ่อีหยังในบ่นี่ อีหยังหำใหญ่ๆนี่ กระแต กระแตกับปู กระแตครับ เนี่ย ไม่ใหญ่ได้คือเก่าแกนคูนบักพริก อีหยังเนี่ยบ่ทั้งนี้นกครับนกหมากบกแนวอ้อยไฟแนวดัง ภาพยนตร์ก็มีหนังฟรีหนังฟรีผู้ใดสิเบิ่ง สายฟรีๆเลย
สายภาพยนตร์
ภาพยนตร์หมู กล้วยแล้วก็มีผักมัดใหญ่ๆมัดละ10แต่ละบ้านเฮาก็ได้ ขายบ่แพง ผักปลอดสาร โซนทั้งนี้ครับแม่ค้าพื้นบ้านอาหารพื้นบ้าน อุ้ยหนาวคักเบิ่งจากบรรยากาศเพิ่นใส่เสื้อกันหนาวใส่หมวกกระหม่อมผุ่นมัดอีหม่วงบ่เห็นหน้าฮอดตาผู้นั้น <laughs> เห็นแต่ตาเรา คักเนี่ยเดี๋ยวพาเราพาชมเบิ่งจักหน่อยพี่น้องครับ มีวัสดุแนวครับตลาดบรรยากาศยามมื้อเช้าโอ้ยผมบอกบ่ออกละ คักเนี่ยขย้อนสีน้ำไปกว่านี้ แล้วได้ห่วงไข่แล้ววันนี้ห่วงไก่ หนาวอยู่บ่อีแม่ หนาว
เห็นแล้ว
บ่ จกหาเงินว่าจัก
จกไปเรื่อยๆ เรื่องอากาศหนาว
หนาวอีหลีครับหนาวอีหลี
โอ้สั่งเขาก็มาส่ง
มีหยังแหน่บัวทางนี้ มีบักแตงมีหน่อไม้มี กระปูหน้ากระปูหน้านี่หลายครับปูหลายอีหลี
9 บาท
กระปูหน้า20 บาท
ตกโตเท่าไหร่
<laughs>
พูดยากจะเริ่มแกนขนาด
ขุดยาก
บ่
นับรถแม่โตละหู้หู้ละโต
ว่าแกนแกน
ผมเห็นเพิ่นได้หลายเพราะว่าขุดลงไปได้4 โต5 โตผมว่า
คู่ละสองละสามใส่อยู่ที่ ต้องไปคนเป้า
แดดกำลังออกครับกำลังอุ่น ผักดังสมดังขม สมผักเสียนสมผักบัวสมผักกาดไว้ช่วงนี้
เอาแม่10 บาท10 บาท
10 บาท10 บาท เฮ้ยหนาวแห้งพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาหนาวอหลีอรอ เบิ่งส่งทางนี้มาท่านของใหญ่ผักใหญ่กบใหญ่แล้วบ่นอ อีหยังแหน่บ่ทางนี้บักฮงผักดังสมดังขม บักทั่ว
นี่ไงพี่ไอ้กีนั่นแน่ โอ้ยเจ้าจะพากไป
ปลารุกคือปลาคอโอ้เราได้หนูใหญ่
มีพินมีกี
ปฏิโท โตบักใหญ่ครับ ได้เมื่อเช้าได้เนาะ
นี่
ได้เมื่อวานบ่ โอ้ยหนูใหญ่หนูใหญ่ เท่าไหร่นี่แม่ค้าเท่าไหร่
230
200เมานี่บ่ คือตัวเดียว คู่ละ200
230 200 มีบ่ล่ะนะ
แมงตับเต่าเราก็มีเด้อ แมงตับเต่า
หนูหยัง
หนูพวกบ่นี่แม่ จักหนูหยังแล้ววะมันเข่าบ่วงแล้ววะ <laughs> แมงดาก็มีกุ้งก็มี
แล้วหายแม่
เอามา
ตัวนี้100ตัวนี้50ตัวนี้140
แม่แล้วเอาล่ะ
อะไรน่ะ
ปลาใหญ่ปลาขาบของ กุ้ง บ้านเฮาเนาะพอเนาะ
ยาเขียว
แมงดาเหรอ มันนอนรับล่ะหนาว กบใหญ่กบใหญ่ ของขายบ้านๆแนวกินบ้านๆครับโอ๊ด สะยังสะยายออกมากล้วยใหญ่วะเนี่ยหวีเท่าใดเนาะนี่กล้วยนี่
30จ้า
ฮะ หวีเท่าใดก็
30 บาท
30 บาท นี่ก็30บ่นี่
แม่น
โอ้ขอยกบ่ขึ้นเลย ตัวนี้มันสุก3หน่วยเอาไว้ให้ผมเด้อ
จ้า
เดี๋ยวจะเสียรอมาเอาเด้อ
จ้า
มากระท่านบ้านบ่นี่
ท่านบ้าน
ท่านบ้านแต่ว่าอยู่หน้า มาขั้นบ้าน เบิ่งอีแม่ขอยแล้วหนาวแล้วห่อหน้าห่อตาเบิดแล้วคนนะ
ตายแล้วหนาวนี่
กระปูครับมีฮอดแบบดองแบบบ่ดอง
3 ถุง 50
ผักกระเดาผักสะเดาหวานไหมพี่น้อง
มันหน่วยแบบมันขาวก็มีเขียวก็มีมัน
กินกับตำกุ้งกินกับป่น อุ้ยลมไหม คักแน่ครับ บรรยากาศบ้านเฮาฤดูกาลใกล้สิเข้าปีใหม่ครับอากาศหนาวหนาว18องศา17องศาพี่น้องคักแน่ สัมพอทั้งหนาวทั้งเย็นนี่แหละเขาจะเอิ้นหนาวเย็นนะแม่เนาะคันหนาวล่มมันสิล่ม <laughs> คันหนาวล่มปิดประตูอยู่ในห้องกันแล้วจัดโลดอันนี้หนาวเย็นครับ เย็นคักเย็นแน่ กำลังขายกำลังขายแดดกำลังออกอุ่นๆจักหน่อยครับคนกำลังเลาะ มาแต่เช้าบ่ได้มันหนาวเด้ เฮ็ดบดเฮ็ดบด เฮ้ยทางนี้เพิ่นขายอั่น
ค่ะพักบ้านพักบ้านค่ะพัก
ผักบ้านผักกาดตีนหมีผักขั้นสมนะพี่น้อง
บ้านเฮาค่ะ
เฮือเงินเจ้าเฮียล่ะคุณ <laughs>
เงินหลายๆจนเหีย
ห้องอยู่คือเอื้องอย่างเงินเราว่ะ ป๊าดพี่น้อง
ค่ะพักสวนบ้านเฮาค่ะ
กระปูเราใส่เฟื่องมาพร้อม กระปูขุด โตละหู้หู้ละโตนะครับกระปูก็ได้ดังสมดังขมโอ้ยแม่ขึ้นหลายแท้ทั้งไอ้บ้าน พักดังสมดังขมบ่น้ำกันบ่นะ
อยู่ดงได้บ้านดง
สายดงสายป่า บักพริกเรางามงามบักพริกเรา ได้แม่ค้าหน่อยมานั่งขายของซอย แนวเสียบขึ้นยกกับผู้มัก ผักเราคือหลายเถอะมันเนี่ย สวดโจโก้อยู่
อันนี้เขาให้
ผัก
กินระบาดบวมบวมขึ้นบัด
สังเกตแม่ค้าช่วงนี้ขั้น บ่หนาวเราบ่ใส่ได้เสียขนยาว เสียขนยาวปกหน้าปกตาจักหน่อยครับอากาศหนาวๆโอ้ยคักเนี่ย หั่นไม่ลงขายปลาสมแซ่บแซ่บแซ่บ
แม่หนาว
แห้งกินยำหนาวกัดตะพริกใส่ในแห้งแซ่บ แมงซ้อนแน่นอนแม่เนาะ แมงซ้อน ผักดังสมดังขมกับปูหน้า บักทั่วยอดบักบวบบักแตงผักเม็ก ไข่เป็ดผักอีเลิศโอ้มีวัสดุผักกันละ ครับผม เลาะแบบหนาวหนาว บ่หนาวแน่ก็สิเป็นแม่หมูนี่แล้ว
มามามา บ่หนาวพ่อแม่เลยอุ่น
มื้อนี้บ่หนาวนะหมูนะเจ้าเนาะ
บ่หนาวบ่หนาว
โอ้ยได้เปรียบคักแน่เลย
ไข่แน่อยู่เด้อ
ปลาเผาปลาเผา
ปลาเผา
ปลาเผาเกลือ
แซ่บแซ่บ
แซ่บ แม่หมู
ครับก้อนเลยก้อนครับผมมือเดียวครับคุณแม่ครับผม แชมพูเบิดแล้วครับหอมครับแม่ครับผม ก็จะโรงงานมาจากเทียบแล้วครับผม เบิดแล้วเบิดได้ครับ หาก้อนไหนก็เลย
หอยเรือหอยเรือ หอยเรือกับปู คือมักแนวใส่ปลาเราใช่เนาะ ลูกเราใหญ่แล้วบ่
อูลูกจ้า
ลูกใหญ่แล้วก็เอามาขายปลา แม่ค้าขายหอยหอยหน่อยหอยใหญ่แล้ววะ หอยจูบหอยขม อุ้ยปลาดุกหน้าบ่นี่ โลเท่าไหร่
130จ้า
เนื้อ130ครับปลาดุกหน้า ปลาสูบน้อง
มันคนกับป้ากันดอกแม่
มันคนละแนวมันคนละแนวแล้ววะ
ไปสู่กับมือเองจ้าตัวนี้ค่ะ ขายซ้ำนี่จ้า
ตัวใหญ่ๆมันพอโลบ่นอนนี่เนาะ
บ่พอจ้าปีเท่าไหร่ก่อน40นี่แซ่บ60 บาท
จะสิมาเลือกกับปลาดุกมาต้ม
ซื้อซอยแน่ค่ะ
จะสิมาซื้อปลาดุกซอย ทางนี้หอยเดือ ปลารส ปลาป่าครับ ตลาดนี้เพิ่นก็สิเปิดตั้งแต่เช้ามืดคือกันครับเช้ามืดตี 5 6 โมงครับคู่มื้อนี้ก็สิประมาณ6 โมงนี่แหละครับแดดออกพอดีมาเลาะ ช่วง6 โมงฮอด9 โมงเช้าไปหา4 โมงไว้ตลาดมันก็สิยืดเวลาไปเนี่ยจังหน่อยเพราะว่ามันหนาวครับมันหนาว นี่ใกล้บ้านเรานี่เจ้าเดียวเจ้าแรกเจ้า แซ่บในตลาดหัวนาไก่บ้านไก่ปิ้งไก่ซูแนว
หลายก็ข่อยเด้อ
พูด
น้อยแล้วข่อยมาใหม่ใหญ่ของเจ้า
ไม่น้อยแต่ว่าไก่ใหญ่แล้ววะ ไม่หันน้อยแต่ว่าไก่ตัวใหญ่ดอก เครื่องตัว ปลาขาวปลาหยังบ่นี่คือปลาขาวคือปลาสูตรเขาเจ้าเอิ้นปลาขาวเนาะ ปลาขาวเอาไปหมกครับ เอาไปหมก เอาไปแกงก็แซ่บ
มาเอามาเอา
บ่หนาวแน่ก็สิเป็นปลานี่แหละบ่หนาว
9 บาทจ้า
กับปูเรา
พอดีกินไปกินเพื่อจะกินได้ ลงหมู่บ้าน ทำของ
ขีดละ30 บาทมีบัสซูเนล มีปากมีโอ้มีบัสซูเนลแล้วไหมพี่น้อง
เดี๋ยวผมแถมฟรีเลยครับผม
แถมฟรีเจียวขม
แมน
คักเนี่ย มันหยังเนี่ยวุ้นี่ มันเผามันแซง มักท่าน ท่านบ้านเฮาวะนี่ บ่แม่ สามรสสามรส รสแซ่บกรอบหวาน ซิมก็ได้แล้ววะ
บ่เคยเอามาขาย
ปาด มันหนาวครับวันนี้ผมใส่เสื้อ3 ชั้น 4 ชั้น เว้ยอีเมียนี่แหล้วเราบ่หนาวนะโม
หนาวกันล่ะ
หนาวคือกัน <laughs> ข้าวจีจุ่มไข่นะครับแซ่บๆย่างน้ำกับบ่ทันบ่ทันมีอันสุกจักอัน ย่างน้ำบ่ทันแล้ว
เอาให้เลยสองมา
อะไรอย่างก็ได้เขียดโม โอ้ยอุณหภูมิประมาณ18องศา17องศาอยู่แล้วพี่น้อง ยามเสาร์ครับเสาร์มื้อวันอาทิตย์ครับอาทิตย์ที่ เท่าไหร่เนาะวันนี้10เท่าไหร่15ธันวาคม
มันเจ็ดแล้วอย่างนี้มันโอ๊ก
ปาดยายเราได้บักม่วงอันนี้ บักม่วงอีหยังบักม่วงอันซี
เออ
ม่วงซีม่วงซี
หลายอย่างได้มื้อนี้
ปาดจิโทพี่น้องเอ๋ย เราได้บักม่วงซีเด้อมื้อนี้ ม่วงซีม่วงปลา
โอ้มงซี่เลย
พ่วงเท่าใดพ่วงเท่าใด
ถุงจะได้บักม่วงสี่
30 บาท ปาดอีเมียไปขึ้นบักม่วงมาขาย
โอ้ยเขาเจ้าขึ้นมาให้ตัว20 บาทเด้อไปตู้20 บาท
เว้ย อ่อนซ้อนเผือกบ่นี่
ขึ้นนี่เด้ขี้มินนี่
ขี้เมียนบ่
เป็นคืน50 บาท
โอ้ขี้เมียนผมก็ว่าเผือกนึกว่าเผือก
ลูกเอาตัวไหนเฮ้ย
จักแล้วบ่แม่นอยากกินเผือกว่าอยาก
เผือกขึ้นว่ามันขี้มินขึ้น
เนี่ยเบิ่งว่ามันเผือก ม่วงซี่ครับเบิ่งม่วงซี่แล้วกันนะไก่กัน มะม่วงซีมะม่วงป่าของป่าของแท้ คักแน่ เฮ้ย อากาศหนาวๆครับหนาวอีหลีเดี๋ยววันนี้